สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดหลวงพ่อโอภาสีนะครับ ก็เคยพาเพื่อนๆมาบ่อยนะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับ เพราะว่าทราบข่าวว่ามีวัตถุมงคล รุ่นใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน โอ้วันนี้ คนมาเช่าวัตถุมงคลเยอะมากนะครับ นี่ครับมีหลวงพ่อทันใจ 2,500
ปีอะไรพี่ มีแบบเดียวเหรอ
แบบเดียวครับแล้วก็มีแบบ
เท่าไหร่ 100
2,599 นะครับ
อันนี้ก็ปี45
ก็มี
พุทธ
รูปหล่อหลวง พ่อโอภาสีนะครับ 3,000
ผมชอบอันเนี้ย ตอนนี้มันเรียน98ใช่ไหม ไปเรียนแบบ98
ก็มี 2,500 นะครับองค์ยืน
นี่ปีอะไรนะ
ปี45ครับ
อืม
45
2,500 นะครับ แล้วเล็กหน่อยก็ 1,500 นะครับ สวยมากครับ
มีให้เลือกไหมเนี่ย
ตั้งหน้ารถก็ 1,000 นะครับ
ไอ้ สีไม่ สีไม่ผมไม่ชอบสีพวกนี้แปลกเลยทองแดง
ตั้งหน้ารถ ก็ปี36 5,000 นะครับ
เหลือไม่เยอะไงมันก็เลยเหลือ
เออ เขาเลือกไปหมดแล้ว
ไม่ใช่ครับอันนี้มันเหลือจากปกติหมดไปแล้วทีนี้มันอยู่ที่
ชุดละ 5,000 นะครับน่าจะเป็นชุด
เจ้าว่า ที่เพิ่งมรณภาพไป
นี่ครับก็มีหยก เป็นหลวงพ่อโอภาสีนะครับ 2,000 นะครับ
100หมดใช่ไหม
ใช่ครับมีรอย
ปี 52นะครับนี่ 2,000 แล้วก็ครุฑปี40 500 นะครับ
เอาไปแจกเพื่อนไม่ใช่หรอก
นี่ ก็มีพระสมเด็จนี่300นะครับ พระรอด200ก็มี เสด็จพ่อร5นะครับปี62 200นี่หลวงพ่อโอภาสี โอ้นี่สวยนะครับนี่สวย300นะครับปี53ก็มีปี56 100ครุฑปี57 100นะครับ มีเหรียญนะครับปี60 200นะครับแล้วก็ปี49 200ปี62ก็200นะครับปี16ก็200นะครับ นี่ครับปี16
ที่ขายตรงกองฟางตรงนู้นเขาก็เป็นเจ้าภาพเป็นองค์แบบแล้วแต่วัดอย่างเงี้ยค่ะหรือเรามาร่วมได้
แล้วก็ สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์
เหมือนถ้าเราทำของมาเราก็มาถวายตรงนี้ได้
อ๋อมันแจก
โอ้ก็มีสมเด็จปี33 200นะครับ มี ปี66ก็200นะครับ
เคยมาแต่ถวายตรงนี้ แล้วฝั่งนี้มีอะไรบ้าง
มันไม่มีเลยครับ
ปี55ก็100นะครับ แล้วก็ปี62ก็100อันนี้ปี62เป็นชุดนะครับเป็นชุด3เหรียญ600นะครับ มีปี58ก็100นะครับแล้วก็มี ปี62 200ท้าวเวสสุวรรณปี65ก็200นะครับ แล้วก็มีปี43 100นะครับเป็นเหรียญกลมๆ หลวงพ่อทันใจปี56นะครับก็100นะครับแล้วก็ ปี41ก็200ปี57ก็200นะครับ มีครุฑปี55นะครับ100นะครับแล้วก็ปี57 100ปี45 100นะครับ นี่ครับนี่ก็คือวัตถุมงคล ของหลวงพ่อโอภาสีในปัจจุบันนะครับทุกคนนี่ ก็จะมี แบบตั้งหน้ารถนี่ก็ 1,000 นะครับ แล้วก็มี แบบบูชานะครับ 1,500 องค์ยืนนี้ 2,500 นะครับ นี้ 3,000 นะครับแล้วก็หลวงพ่อทันใจก็ 2,599 บาทนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศวัดหลวงพ่อโอภาสีนะครับก็ถือว่า ศรัทธา คนที่มาวัดก็ยังเยอะอยู่นะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้จะมีข่าวเกี่ยวกับ พระนะครับเราก็ต้องแยกให้ออกนะครับ นี่ครับ คาถาหลวงพ่อโอภาสีนะครับ อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพระภูมิเทวขมามิหังนะครับ
ถวายน้ำมันก็สั่งได้นะคะ
นี่ก็เป็นรูปอดีตสมัยหลวงพ่อโอภาสีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะมาเช่าวัตถุมงคลก็มากันได้นะครับ วัตถุมงคลของทางวัดจะมีเฉพาะวันหยุดนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ ถ้าวันธรรมดา ก็จะไม่วางนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ